สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อโครเชต์แขนยาวสลับสีถักจากบนลงล่างนะคะ รหัสคลิปคือ MF หนึ่งหนึ่งหก อี พี นี้เป็น อี พี สี่ ข้อมูลใน อี พี สี่ เราจะถักผังลายนี้ค่ะ ถักวนวงกลม จบงานทีละแถว แยกสี่มุมนะคะ และขยายออกมา จนเส้น เส้นที่เป็นเส้นทะแยงมุมของรักแร้ค่ะ ได้ยี่สิบเซน ผังลายจะเป็นผังลายนี้ เวลาเราเริ่มนะคะ ลายที่มันใช้ขยายจะไม่ใช่ลายที่เป็นทางแยก จะเป็นลายที่อยู่ข้างๆกับทางแยกค่ะ ผังลายจะมีอยู่แค่สามแถวนะ เดี๋ยวแถวที่เราชนหน้าตาจะเป็นแบบนี้ แล้วเราจะเริ่มถักคือแถวนี้นะคะ เริ่มด้วยโซ่สาม แล้วเราก็ถักกีบ กีบตรงนี้จะได้มาจากการดึงพันควักทั้งหมดสามครั้ง ดึงให้มันสูงขึ้นมามากกว่าหนึ่งเซนค่ะ โซ่สองทั้งหมดสามกีบ แล้วข้างในตัว V ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นการเพิ่มลาย โดยการที่ถักลงไปสามตัว ที่เหลือถักเหมือนเดิมคือถักตัว V นะคะ วนรอบมาตอนที่มาจบงานมันจะถักสองตัวนี้ แล้วปิดงาน ขึ้นแถวต่อไปมันก็จะขึ้นด้วยโซ่สาม โซ่ตัวนี้เป็นโซ่สาม ถัก X โซ่สาม X โซ่สาม ถักตัว V ในช่องตัวนี้ก็ถักตัว V ถักวนกลับมา มันจะมาจบโดยการที่ถักตัว V และถักอีกหนึ่งตัวลงไปตรงนี้ค่ะ ขึ้นแถวต่อไป แถวที่ถักตัวนี้ มันก็จะวนกลับมาเหมือนกับแถวที่เราเริ่มต้น ลายจะมีอยู่แค่สองแถวตรงนี้สลับกันไปสลับกันมา ถักจนวัดเส้นทะแยงมุมที่เป็นลายทะแยงตรงนี้นะคะ ยี่สิบเซนค่ะ ผังลายที่เราอธิบายไปเมื่อกี้นะคะ จะเป็นตัวนี้ เดี๋ยวเราจะเริ่มถักก็คือถักดึงกีบ ตรงนี้จะไม่มีปัญหาเพราะว่ามันเป็นการถักมาแล้วสี่แถวนะ เราถักมาจนถึงด้านตรงที่เป็นแยกแขนเนี่ยค่ะ ที่มันเป็นที่เราเพิ่มมา เดี๋ยวจะถักให้ดู ตอนนี้ให้เราเริ่มตรงนี้ก่อน เปลี่ยนเป็น สองจุดเจ็ดห้า นะคะ ถักลายตัวเสื้อ เริ่มด้วยโซ่สาม แทนพอหนึ่งคอ ดึงกีบค่ะ พันหัวเข็มลงไปในช่องโซ่ ดึงสูงขึ้นมา นิ้วกลางกดไว้ สามครั้ง รวบ โซ่ หนึ่ง โซ่ สอง ต่อไปค่ะ กีบที่สอง ประคองไหมให้ดีค่ะ หนึ่ง สอง สาม รวบ โซ่สอง ดึงสูงขึ้นมา หนึ่ง สอง พันหัวเข็มก่อนนะ สาม รวบ โซ่ แล้วตัว V ตัวนี้นะคะ ตัวแรก ในช่องตัว V ตัวแรกเราจะถักพอหนึ่งคอลงไปทั้งหมดสามตัวค่ะ ตัว V ตัวแรกตัวเดียวที่ถักสามตัว ตรงนี้เราก็ถักปกติ ถักปกติก็คือถักแค่สองตัว ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง แล้วในช่องที่เป็นตัว V นะคะ เราถักเหมือนเดิม ถักวนไปหามุมที่สองค่ะ ตรงคอด้านหลังนะคะ เราถักวนมา จนมาถึงหลักสุดท้าย ก่อนที่มันจะถึงตรงทางแยกตรงนี้ค่ะ ถักสามตัว แล้วเราก็ถักทางแยก หน้าตาเหมือนกับตอนที่เราถักตอนแรกนะ ตัวนี้ก็ต้องแยกเหมือนกัน เป็นการถักสามตัวเหมือนตัว W อะค่ะ อันต่อไป ถักลงไปในช่องที่เป็นตัว V เวลาเราถักลงไปในช่องตัว V นะคะ ให้เราดูตรงนี้ มันจะข้ามตรงนี้สองหลักเนี่ยค่ะ อ่า เพราะฉะนั้นถ้าเราถักอันต่อไป หลักหนึ่งหลักสองลงช่องนี้ ถักตัว V ตรงที่เรามีการเพิ่มสำหรับไหล่แล้วก็คอด้านหน้าก็ถักตัวนี้นะคะ เวลานับนับแบบนี้นะ หนึ่ง สอง ลงตรงนี้ ลงตรงกลาง เหมือนตอนที่เราถักคอหลังเลยค่ะ นับให้ดีนะคะ หนึ่ง สอง ลงตรงนี้ ข้ามสอง แล้วถัก V ด้านหน้าที่เรามีการถัก double crochet สี่สิบสองตัวก็ถักเหมือนกัน จำนวนของลายที่ถักออกมาจะต้องได้เท่ากับข้างหลังนะ หน้ากับหลัง ทีนี้ถ้าเราเป็นคนที่รูปร่างข้างหน้าใหญ่กว่าข้างหลังอย่างเงี้ยค่ะ ใหญ่กว่าข้างหลัง หน้าอกใหญ่ มีพุง ต้องการขยายให้เสื้อตัวข้างหน้าเนี่ย ด้านหน้าเนี่ยมันใหญ่กว่าข้างหลัง เราก็สามารถทำได้นะคะ แต่เวลาต่อเวลาเชื่อม ถ้าเรามั่นใจว่าเราไม่งงก็สามารถเพิ่มได้ แต่ตรงนี้ที่สาธิตก็คือจะถักหน้าหลังเท่ากัน ข้ามสองนะ ทีนี้มันมาถึงมุม หลักสุดท้ายอย่าลืมต้องถัก W นะ แถวเนี้ยค่ะ ลายถักมันจะมีอยู่แค่สองแถว แต่ให้ระวังตรงเนี้ย ตรงที่เราเริ่มถักวนเนี่ยค่ะ เลยจากแถวนี้ไปได้ก็ไม่งงละ นี่ค่ะชุดสุดท้ายตัวนี้ ตัวนี้นะ ก่อนจะถึงมุม ถักลงไปเลย ทั้งหมดสามตัว แบบนี้ ช่วงที่เป็น ตัวที่เราถักตรงนี้นะ ตรงแขน ฝั่งทางนี้ จะต้องได้จำนวนเท่ากันกับฝั่งด้านนี้เหมือนกัน เหมือนกัน แถวที่อยู่ด้านหลังตรงนี้ทั้งหมดที่เรานับออกมา ข้างหน้าถักออกมาจะต้องได้เท่ากัน มาดูตัวนี้ค่ะ ตัวนี้มันจะไม่มีโซ่ให้เห็นไหมคะ แต่มันจะมีห่วงที่เราใส่ marker ไว้ ตัวที่หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ ลงไปตรงกลางระหว่าง สองกับสาม แทงลงไปตรงกลางเลย ดึงกีบเลยค่ะ ใช้ตัวนี้แทน สอง สาม รวบ รวบแล้วโซ่สอง พ้นจากแถวที่สองแถวที่สามไปได้ก็ ถักยาวได้แล้วค่ะ เสื้อตัวนี้ให้ระวังตรงจุดที่เริ่มต้นนะคะ ตั้งแต่ถักคอเสื้อมาเลย ค่อยๆดูตามนะ ทีละทีละ อี พี ค่ะ จะพยายามทำคลิปที่ไม่ยาวมาก เราดูให้เข้าใจก่อนแล้วเราค่อยเอาไปลงมือถัก ตรงนี้เราต้องจบโดยการที่รวบนะคะ แบบนี้ marker มันจะเป็นหนึ่ง สอง สาม ตัวที่สี่คือตรงที่ marker เพราะฉะนั้นมันจะต้องข้ามแล้วมาลงตรงนี้คู่นี้ค่ะ ถัก W ถัก W ก่อนนะ พอเราถัก W เสร็จแล้วนะ ให้เรานับจำนวนตัว นะคะ W เป็นตัวที่หนึ่ง W เป็นตัวที่หนึ่ง ให้เรานับว่าตรงนี้มันได้ V กี่ตัว นี่นะคะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด สิบเก้า สิบเก้าตัวนะคะ ที่เป็นตัว V เพราะฉะนั้น ลายที่อยู่ด้านหน้า ตัว V จะต้องได้แค่สิบเก้า พอถัก W เสร็จแล้วนะ ข้ามสองหลักและเริ่มถัก V ตัวที่หนึ่ง ถัก V ไปเลยค่ะ ไปถึงตรงที่ marker ที่เป็นทางแยกสีชมพู คู่สุดท้ายต้องถัก W จุดที่เริ่มต้นนะคะ เราจะเริ่มต้นตรงใกล้ๆกับ marker แดงนะ ถักขึ้นมาตรงนี้โซ่สามแทนพอหนึ่งคอตัวแรกต่อด้วยโซ่สามถัก x โซ่สาม x โซ่สามแล้วตรงนี้ถักตัว V สองตัวนะคะ ถักวนมา จนมาถึงตรงมุมที่สอง ตรงนี้เพิ่มนะคะ ตัว V สองตัวลงไปในช่อง แถวที่ผ่านมาในช่องมันจะมีสามตัว แถวนี้มันจะแยกออก วนมาหาตรงแขนค่ะ อันนี้เป็นด้านหน้าถักเหมือนกันนะคะ จุดที่ต้องระวังก็คือตรงเนี้ย ตรงที่ใกล้ ส่วนตรงนี้จะถักเหมือนเดิมนะคะ ตรงที่เป็นทางแยกจะมีอยู่สองแถว แถวหนึ่งเป็นโซ่ แถวหนึ่งเป็นกีบ แถวที่เพิ่มก็จะมีสองแถวเหมือนกัน แถวที่จำง่ายๆว่าแถวที่มันเป็นกีบตัวเนี้ย ตรงนี้มันจะมีสามตัว แถวที่เป็นโซ่ ตรงนี้จะมีแค่สองตัว จุดที่ต้องระวังคือตรงนี้ค่ะ ลายจะมีอยู่แค่สองแถวถักสลับไปมาเรื่อยๆ จนได้ความยาวของเส้นทะแยงมุมนะคะ ยี่สิบเซน แล้วเรามาดูว่าพอครบ ยี่สิบ เซนแล้วรอบอกเราได้ไหม ตรงนี้ก็จะเป็นโซ่สาม ถัก X จุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดค่ะ แล้วก็ตรงมุมใกล้ๆกับทางแยกเป็นจุดที่ต้องระวัง ลายนี้ถักเข็มหัวใหญ่นะคะ ดันหัวเข็มงานจะได้ไม่แน่นมากแล้วใส่สบายๆ เพราะมันเป็นเสื้อคลุมกันหนาว วิธีจบแถวนะคะสำหรับลายที่มันขึ้นด้วยตัวเดียวที่เป็นตัว V ตอนที่เราถักเนี่ยเราถักแค่ตัวเดียวทางฝั่งซ้าย ตอนจบนะ ในช่องนี้เหมือนกัน ถักลงไปอีกหนึ่งตัว จบงานค่ะ ตรงนี้มันเป็นโซ่หก แทงลงไปตรงโซ่สาม ดึงผ่านออกมาค่ะ แถวต่อไปเอาหัวเข็มนะคะ ย้อนเข้ามาระหว่างหลัก ดึงห่วงออกมา แล้วรวบ นับตัวนี้เป็นโซ่ตัวที่หนึ่ง สอง สาม เวลาเริ่มเริ่มแบบนี้ แถวต่อไปจะเป็นการถักกีบค่ะ จุดที่เริ่มจะเริ่มแค่ตัวเดียวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยววนกลับมามันจะมาปิดโดยการที่ถักอีกสองตัว ดึง พันหัวเข็มแล้วดึงค่ะ สามครั้งเป็นกีบ รวบ โซ่สอง พันหัวเข็มลงไปในช่องดึงขึ้นมา สูงประมาณเซนกว่านิดๆ แล้วแต่แรงมือเราค่ะ รวบ โซ่สอง ดึงสามครั้ง นิ้วกลางข้างขวากดไว้ รวบ โซ่หนึ่ง แล้วมาดูตัว V ตัวนี้ ถักพอหนึ่งคอลงไป สามตัว แถวที่ดึงกีบค่ะ ตรงมุมจะถักสามตัว ตัวที่อยู่ติดกันตรงนี้เราก็ถักตัว V เหมือนเดิม V ก็คือการถักสองตัว ตรงที่ถักเพิ่มตัวนี้ก็เป็นตัว W เห็นไหมคะ มีสามตัว วิธีจบงานถ้าตรงนี้มันขึ้นสามตัวนะคะ ตอนที่เริ่มเราถักไปแล้วหนึ่งตัว อีกสองตัวค่ะ ถักลงไป แล้วเราก็จะถักวนอยู่แบบนี้นะคะ จนได้เส้นทะแยง ยี่สิบเซนค่ะ งานมันจะค่อยๆเพิ่มออก ตอนจบงานตรงนี้นะ แทงลงไปตรงโซ่ตัวที่สาม แทงดึงแล้วก็ผ่านออกมา ขึ้นแถวต่อไป ถ้าเราถักลายนี้โดยที่เริ่มจากตัวริมนะคะ ให้สังเกต ตรงนี้มันจะนูนขึ้นมา มันมีวิธีเลี่ยงเพื่อให้ตรงนี้มันเนียนนะ เริ่มแบบนี้ เอาหัวเข็มย้อนเหมือนกัน พอย้อนแบบนี้นะ รวบตัวนี้เป็นโซ่ตัวที่หนึ่ง สอง สาม ถักลงไปเลยค่ะ สองตัว ถ้าแบบนี้มันจะเป็นการเลี่ยงให้ตัวที่เราเริ่มต้นเนี่ยมาอยู่หลักที่สอง เดี๋ยวตอนจบงาน แล้วขึ้นใหม่ มันก็จะอยู่ตัวที่สองเหมือนเดิม โซ่สามค่ะ ถัก X โซ่สาม ถัก X โซ่สาม ขยายลาย ถัก V ช่องนี้ก็ V เหมือนกัน V ก็คือพอหนึ่งคอสองตัวลงไปในช่องเดียวกัน ถักแบบนี้วนรอบ มุมอื่นก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เรามาดูลายที่เราถักนะคะ ถ้าเราขยาย หนึ่งแถวเว้นหนึ่งแถว พอถักมาได้ระยะหนึ่งเราจะเริ่มเห็นลาย ลายที่มันขยายคือตรงนี้นะคะ ช่องนี้ จากตรงนี้สามตัว กลายเป็นสี่ตัว แล้วขึ้นมาเป็นห้า แล้วขึ้นมาเป็นหก ถ้าเราขยายแบบนี้นะคะ งานจะกางออกและจะเป็นงอขึ้นแบบนี้ วิธีที่ขยายหนึ่งแถวเว้นหนึ่งแถวเหมาะสำหรับคนที่เป็นตัวใหญ่มากๆนะคะ แล้วต้องการให้งานเนี่ยมันกางออก ทีนี้ถ้าไม่ต้องการให้งานมันกางออกมาก ให้เราถักแบบนี้ค่ะ มันจะมีอยู่สามแถว แถวแรกจะเป็นการถักสามตัวนะคะ แถวต่อไปเป็นตัว V แถวต่อไปเนี่ยค่ะ แถวที่สามก็จะเป็นตัว V เหมือนกัน แถวที่สี่นะคะ ถึงจะเป็นตัวที่เป็นพอหนึ่งคอสามหลัก แทนที่จะเป็นแค่สองแถวเพิ่มมาอีกหนึ่งแถว แล้วงานมันจะค่อยๆกางออก เพราะฉะนั้นแถวนี้นะ ถ้าเราจะถักโดยที่ไม่ให้งานมันออกมาเป็นคลื่นแบบนี้ ให้เราถักแค่ตัว V ค่ะ แต่ลายตรงนี้ยังเหมือนเดิมนะ ลายที่เป็นทางแยก ลายทางแยกจะมีอยู่สองแถว หนึ่งแถวจะเป็นโซ่ หนึ่งแถวจะเป็นกีบ เวลาถักนับแถวให้ดีนะคะ ให้ยึดจาก ตรงที่เราเริ่มต้นเป็นหลัก เพราะว่าทุกมุมจะถักเหมือนกันหมดทั้งสี่มุม ถ้าผิดต้องรื้อนะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจำนวนหลักจะไม่เท่ากัน ปกติแถวนี้เราจะต้องถักเป็นสามตัว เราก็ถักตัว V เหมือนเดิม เพื่อให้ลายมันค่อยๆกางออกค่ะ ไม่ต้องกางมาก การขยายก็จะเปลี่ยนจากการขยายสองแถวเป็นถักสามแถวแบบนี้ มีสามหลักหนึ่งแถว แถวที่สองจะเป็นตัว V สองตัว แถวที่สามเป็นตัว V สองตัว แล้วก็ย้อนกลับมา มีสาม เวลานับจำนวนหลักนะคะ สามหลัก สี่หลัก สี่หลัก เดิมมันจะเป็นสามหลัก สี่หลัก สามหลัก สี่หลักแบบนี้ค่ะ เลือกขยายได้ตามต้องการนะคะ ถ้าค่อยๆขยายออกให้เป็นสาม สี่ สี่ ลายมันจะกลับมาชนกันตรงนี้นะคะ ปกติตอนที่เราเริ่มต้นมาเราจะเริ่มด้วยโซ่สาม แต่ตอนนี้มันจะเป็นตัว V เวลาจบเราก็แทงลงไปตรงโซ่สามที่เดิม แต่แทนที่ลายมันจะมาอยู่ด้านข้าง ลายมันจะไปอยู่ตรงกลางแทนนะคะ เริ่มแถวต่อไปถ้าเป็นสามหลัก ทำเหมือนเดิมนะคะ เอาหัวเข็ม ลงไปในช่อง ดึงห่วงขึ้นมาแล้วรวบ นับตัวนี้เป็นโซ่ตัวที่หนึ่ง สอง สาม ถักลงไปอีกสองตัวได้เลยค่ะ ถ้าเราถักลงไปอีกสองตัว เวลาเราจบงาน แบบนี้นะ ลายมันจะมาอยู่ตรงนี้ มันจะเยื้องออกไป แต่ถ้าเราจบ โดยที่ขึ้นด้วยสองตัว แล้วตอนจบมาถักอีกหนึ่งตัว ลายจะยังอยู่เหมือนเดิมเป็นตัว วี ค่ะ ถ้าเราขึ้นเป็นสองแบบนี้นะ ที่เหลือเราก็ถักต่อ เดี๋ยวตอนจบมาถักอีกหนึ่งตัว แล้วเราก็ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ลายนี้ต้องถักเบาๆมือนะคะ มันเป็นเสื้อคลุมจะได้ใส่สบายๆ ดันหัวเข็มยาวๆ ถ้าตรงนี้มันเป็นกีบ คู่ที่อยู่ติดกับทางแยก จะต้องถักสามตัว นี้ตัวอื่นถักแค่สอง ถักไปเรื่อยๆค่ะ ทีนี้เวลาเราวัด เส้นทะแยงนะคะ เราจะไม่ได้วัดจากด้านหลังนะ วัดจากตัวนี้ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยเราถักเพื่อดันคอหลังมันสูงขึ้นไป ตอนที่เราวัดให้ได้ยี่สิบเซนเราต้องวัดแนวทะแยงตัวนี้นะคะ ออกมา ตอนนี้ให้เราถักต่อ จนกว่าจะได้ยี่สิบเซนแล้วเรามาดูว่า รอบอก วนรอบเราได้ไหมตามจำนวนที่เราคำนวณไว้ค่ะ ข้อมูลทั้งหมดนะคะ จะเขียนไว้ที่ คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ จะมีลิงก์พาไปที่เว็บไซต์ ถ้าดูข้อมูลนี้ผ่านมือถือแล้วมองไม่เห็นคำอธิบายใต้คลิปนะ ให้คุณกดตรงชื่อของคลิปวิดีโอค่ะ คำอธิบายใต้คลิปจะโชว์ออกมา คุณสามารถตามลิงก์ไปได้ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์นะคะ เมื่อลงคลิปใหม่ๆ คุณจะได้ชมก่อนใคร พบกันคลิปต่อไปค่ะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ